สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราได้ไปเก็บผักสลัดนะคะ จากแปลงที่เราปลูกแบบอินทรีย์นะคะ เอามากินเมี่ยงปลาทูกันนะคะ
เป็นสลัดแก้วนะครับ แต่ว่าหน้านี้มันร้อนมากเขาไม่ห่อ
อืมช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ แล้วก็ปลูกค่อนข้างที่จะเบียดกัน สลัดแก้วก็เลยไม่ค่อยจะห่อนะคะ บางต้นที่ไม่ห่อเราก็จะเก็บเอามา
เราจะเป็นใบ
กินเมี่ยงปลากันก่อนค่ะและนี่ก็คือ
ใหญ่มาก
เมี่ยงปลาทูนะคะ ที่เราจะกินกันในวันนี้
ตอนนี้เราไม่มีเส้นขนมจีนนะ
เราก็เลยเลือกใช้เป็นเส้นหมี่แทนนะคะ
เส้นหมี่
ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ใช้เป็นเส้นหมี่
ผมจะใส่ ผักสลัดแก้วหนึ่งใบใบใหญ่นะครับ แล้วก็ใส่ผักชี จากนั้นผมก็ใส่เส้นหมี่ลงไป
แล้วก็เลือกปลาทูนะคะด้วยน้ำจิ้มนะคะ
ที่มีทำเอง
น้ำจิ้มแซ่บๆนัวๆ น้ำจิ้มถั่วตัดนะคะ ป่นให้ละเอียดแบบนี้เลยจะอร่อยมากๆค่ะ
ใส่มะนาว น้ำปลา
เกินนะ กินให้มันพอดีพอดี
ก็เป็นแบบนี้
อร่อยไหม
อืม
แต่ผักแบบกรอบมาก ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ที่ เราชอบกินเนาะ แล้วเราก็ปลูกผักนะคะ
อืม
ปลอดสารเอาไว้กินเอาไว้แบ่งขายคนที่เขารักสุขภาพนะคะ
อร่อยมาก
ได้กินด้วย เดี๋ยวพามาดูผักใกล้ๆนะคะ ผักแบบสวยมาก
สีเขาน่าทานมาก
แล้วสีเขาแบบอ่อนแล้วกรอบมากนะคะ